สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Nananan Channel นะคะทุกคนก็วันนี้นะคะเราก็มาทำความรู้จักกันนิดนึงนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็มาเริ่มกันที่ สิบ Fact นะคะ about me กันก่อนเลยเนาะไปกันที่ข้อแรกกันเลยค่ะ การศึกษานะคะจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ประถมจนเรียนจบปริญญาตรีเลยป หกประถมนะคะ ทุกคนตั้งแต่อนุบาลจนจบป หกแนนเรียนที่โรงเรียนวัดบุญลือค่ะ ส่วนม หนึ่งถึงม สามเรียนโรงเรียนพุทธมงคลวิทยาสคูลนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเป็นโรงเรียนในฝันอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ แล้วก็ม สี่ม ห้า ม หกเนาะไปเรียนต่อที่พัทยานะคะ โรงเรียนเมืองพัทยาสิบเอ็ดมัธยมสาธิตพัทยาค่ะ เรียนสายวิทย์คณิตนะคะ หลังจากจบม หก ก็ได้เข้ามาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ วิทยาลัยการท่องเที่ยวและการบริการสาขาการจัดการธุรกิจด้านการบินนั่นเองนะคะ ทุกคนก็จบแล้วนะคะ ปีนี้รับปริญญาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ภูมิลำเนานะคะ เกิดที่จังหวัดสมุทรปราการโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์นะคะ แล้วก็ไปเจริญเติบโตอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ได้ไปเติบโตต่อที่พัทยา แล้วก็มาเรียนจบใช้ชีวิตปริญญาตรีอยู่ที่รังสิตนะคะ ปัจจุบันก็คืออยู่ที่รังสิตนะคะ สิ่งที่ชื่นชอบแล้วก็สนใจนะคะเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำธุรกิจเนาะ ส่วนธุรกิจที่ทำก็คือแบบเป็นความชอบของผู้หญิงทั่วไปเลยเกี่ยวกับความสวยความงามเนาะ แล้วก็ไลฟ์สไตล์การแต่งตัวอะไรพวกเนี้ย เราจะเริ่มความชอบของเรา เราต้องต่อยอดที่มันเป็นธุรกิจให้ได้นะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นนายตัวเองเรียนจบปุ๊บไม่หางานเลยค่ะตอนนี้ เพราะว่าทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามก็คือผลิตสกินแคร์เครื่องสำอางออกมาจำหน่ายนะคะทุกคน แล้วก็ในอนาคตนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งธุรกิจที่ใกล้จะเปิดตัวก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับจุดเริ่มต้นในการทำแบรนด์ของแนนนะคะ ก็คือว่าเรานี่แหละก็คือเริ่มจากการขายของออนไลน์ปกติเป็นตัวแทนแบรนด์อื่นๆปกติ จนวันหนึ่งอะเรารู้สึกว่าอยากหารายได้เพิ่ม อยากทำสินค้าที่เราอยากทำผลิตออกมาขายให้ทุกคนได้ลอง มันก็เลยเป็นจุดเล็กๆที่แนนอยากเริ่มทำแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็ทำให้สามารถทำแบรนด์อยู่รอดมาจนถึงวันนี้ก็เกือบจะสองปีแล้วนะคะทุกคนก็ฝากไปติดตามแบรนด์แนนด้วยนะคะ Gala dot thailand นะคะ หรือว่าเพจ Facebook Gala Thailand นั่นเองนะคะ ฝากไปติดตามกันด้วยนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพแน่นอนไม่ทำให้ผิดหวังเพราะว่า เราต้องสวยตั้งแต่หัวจรดเท้าดูดี แล้วก็มีคุณภาพนั่นเองนะคะ และสำหรับแนวทางในการใช้ชีวิตของแนนนะคะ บอกกับตัวเองเสมอว่าอย่าประมาท ประมาทในที่นี้ไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุหรือว่าขับรถแต่อย่างใดแต่เป็นการประมาทในการใช้ชีวิตในการใช้จ่ายนะคะ ถ้ารู้ว่ารายรับเรายังไม่เยอะเราก็ไม่ควรที่จะเพิ่มรายจ่ายให้มาเป็นภาระกับตัวเรา เพราะฉะนั้นจะใช้จ่ายอะไรเราต้องนึกถึงรายรับ นึกถึงเงินที่มีอยู่ส่วนตัวแนนเองอะอยากแชร์มากนี่เป็นทริคแบบส่วนตัวเลย ถ้ายังมีเงินสดไม่ถึงราคาสิ่งของที่เราจะได้ แนนจะไม่ซื้อสิ่งของสิ่งนั้น เช่น รถหนึ่งคัน แปดแสนบาท ถ้ามี ถ้าแนนไม่เอ่อมีเงินสดไม่ถึง แปดแสน บาทในบัญชี แนนจะไม่กล้าไปซื้อรถคันนั้น เพราะจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัยเผื่อฉุกเฉินอะไรแบบเนี้ย ก็คือมันเป็นทริคที่ดีมากเลยนะทุกคน อยากแนะนำให้ทุกคนแบบลองเอาไปใช้ดูแล้วเราจะไม่มีปัญหาเรื่องการใช้ชีวิตแล้วก็การเงินเลยค่ะ
Damn, I don't even know how to feel. Hey, I can
เหตุผลที่แนนมาทำ YouTube Channel ในวันนี้นะคะ ก็คือแบบว่ามีคนแบบสอบถามกันมากมายหลายอย่างมากเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของแนนเนาะในแบรนด์อะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบว่าอยากจะมาแชร์ชีวิตความเป็นอยู่ไลฟ์สไตล์ต่างๆ นานานะคะ ตรงกับชื่อช่องของเราเลยค่ะ Nananan Channel ก็คือรวมทุกสิ่งทุกอย่างความเป็นตัวแนนเข้าไปนะคะ ทั้งไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตการท่องเที่ยวการแต่งหน้าเมคอัพนานาจริงๆค่ะทุกคนก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
You, I don't wanna love, I don't wanna us. Can you
เป้าหมายในชีวิตของแนนนะคะ ก็แค่มีเงินสักก้อนหนึ่งทำให้ครอบครัวอยู่สุขสบาย แล้วก็บริหารงานธุรกิจของเราเนี่ยทำให้คนที่ร่วมงานกับเราเนี่ยเติบโตไปพร้อมๆกับเรา แค่นี้แนนก็รู้สึกว่าตัวเราเองอะประสบความสำเร็จแล้ว และเราก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จไปเพียงคนเดียวยังพาคนอื่นๆ ประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกับเราด้วย
Tonight, boy, I wanna catch a flight, I don't wanna fight. Ay.
ก็อยากจะบอกกับคนที่เข้ามาดูหรือว่าติดตามช่องของแนนนะคะ อยากจะบอกว่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ แล้วก็ฝากธุรกิจของแนนด้วยนะคะ เพจ Gala Thailand หรือว่า IG Gala dot thiland นะคะ อยากให้เข้ามาแบบว่าเสพชีวิตกันเยอะๆ ทั้งแบบทุกเรื่องการใช้ชีวิตการทำงานนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วคุณจะได้ข้อคิดดีๆ จาก channel ของเราแน่นอนค่ะ ถึงจะไม่ได้มีสาระมาก แต่ว่าน่ารักมากนะคะทุกคน
I'ma get lost in the smoke, yeah. You getting stuck in my mind, ayy. Please just don't waste all my time, damn. Why y'all playing these games, yeah? Why you like playing these games, whoa? Why you still playing these games, yeah? Why you keep playing these games?